สวัสดีครับผมกายเองแล้วก็ผมทำเอง
สวัสดีครับ ผมทามเอง
อันนี้เราจะมา
เราเล่น Minecraft กันอีกครั้งนึงแล้ว
อีกแล้วนะ แต่ครั้งนี้เราจะมาฆ่าซอมบี้กัน สนามช่างห่วยมากเนี่ยดูดิ เนี่ย เนี่ย
ผมเข้าไปก่อนนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปทำ สวัสดีครับครั้งนี้เราจะขุดกันเลยเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำยังไม่เก็บโอเคเริ่มเก็บแล้ว
ทำมีขวานไหม
มี
เฮ้ยทำมีนั่นไหม
มีอะไร
ที่ขุดอะ
ไม่มีมี
เออดีขุดเลยขุดขุดเลย เราจะมาฆ่าซอมบี้เลย ขุดแล้วออกมาขุดแล้วเดินออกมา
กดอี
เดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาอย่าเดินเข้าไปเดินออกมา โอเค
แล้วไงต่อ
ขุดอีกขุดอีกบล็อกหนึ่ง บล็อกหน้า ให้มันออกมาแล้วเราก็ฆ่ามัน เฮ้ยหนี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  ฆ่ามันเลย ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้ว
เอ้ย
โอเคโอเคโอเค
แล้วมาตามข้ามาทำไมเนี่ย
โอ้ย ทำ
อือหือทำให้ชื่อสู้แล้ว
ฮะทำไม่สู้แล้วเหรอ
ไม่ปะ เออมันแดกกู เฮ้เฮ้พี่กายไม่ช่วย
ไม่เป็นไรนี่หนุกจะตาย
พี่กายฮะปล่อยซอมบี้ไวนะ
ซอมบี้ไฟเหรอ
อืม
พี่ไม่ปล่อยซอมบี้ไฟหรอก
ให้ทำเหลือชีวิตเต็มก่อนแป๊บนึง
โอเค เดี๋ยวพี่ปล่อยซอมบี้ไว้ก่อนเดี๋ยวพี่กั้นไว้กั้นไว้อยู่
จะใกล้พี่กาย ใช้มือขุดไหม พี่กายมันเหลือของน้อยจังวะ
นี่ เดิน
พี่กายไม่เก็บไม้อะ ไม่เก็บไม้อะ พี่กายไม่เก็บไม้อะ ทำโวเวลหนึ่ง
พี่เวลสาม ทำนะเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ไง ไม่เก็บ ทำต้องเก็บไม้อะ
เฮ้ยมันเยอะหน่อยนะ
นี่ไงมันมีอยู่มีอยู่ ทำเก็บเนื้อไปแล้ว
นี่เตรียมตัว
พี่กายเข้าไปก่อนเลย
เตรียมตัวจะได้ เฮ้ยทำ ทำจะดูพี่เหรอ
อย่าเพิ่งทำขอเอาชีวิตให้รอดก่อนเถอะ นี่ไง
อ่ะ
เออฉัน
เดี๋ยวแป๊บ
ฉันยอมฉันยอมฉันยอม มันเต็มตอนไหนวะเนี่ยไปฆ่าบัวก่อนแป๊บนึงเอามากิน
มัน ซอมบี้ปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน ไปฆ่าวัว
มันฆ่าไปฆ่าไก่
ฆ่าวัว
ฆ่าไก่มันฆ่าไม่ได้
จะเผาเนื้อไหมล่ะ
เผา เฮ้ยทำไมมันฆ่าไม่ได้วะโอ้โห
ค่อยค่อยเผาก็ได้
อุ้ยไม่ต้องฆ่าก็ได้นะ
กินเนื้อ แล้วก็เผาเอาเนื้อไป
ทำเอาเนื้อแล้ว
พี่ส่งพี่ส่งให้ทามอ่ะ อ่ะ เร็ว
ไหนอะพี่กาย
นี่ นี่นี่เนี่ยพี่โยนให้ทามแล้วเนี่ย
ไหนไหนไหนวะยังไง
นี่ นั่นแหละเอาไปกิน กินเลย
เลเวลหนึ่งอยู่เลยอะ
เอาเลยเดี๋ยวพี่ทำกินให้
เวลหนึ่งอยู่
เนี่ยดูนะวิธีการกิน
ทำรู้แล้ว
กดเนื้ออ่ะ
กดเนื้อข้างบนไง ใช่ไหม
กดเนื้อเสร็จปุ๊บทำไง
แล้วก็กินไก่ ทำกินอิ่มแล้วอะ
อิ่มแล้ว
อืม
ยังไม่อิ่มเลยเดี๋ยวรออีกหลอดนึง นี่ เลือดมันจะได้เต็มเฮ้ย
ไก่เน่า
ทำกินเนื้อดิบ ทำต้องเผาถึงมันจะกินได้เออ ทำเดินอยู่เฉยอยู่เฉยไม่งั้นทำจะเลือดทำจะลดลงถ้าทำอย่างนั้น เพราะมันมียาพิษอยู่ อยู่เฉยไม่งั้นเลือดทำมันลดลง
ทำจะตายไหมอ่ะ
พี่เดี๋ยวพี่ช่วย เดี๋ยวพี่ช่วย เอาเอาอันนี้ไปกิน
พี่กาย ใครมีแล้วอ่ะ
ฮะมีแล้วเหรอ กินเลย นั่นแหละมันจะช่วยชีวิตได้
อะกินไม่ได้
เวรละทำไมทำกินไม่ได้ โอเคออกมาเดินเดินได้เดินได้ละ ไป ไปฆ่าซอมบี้เลย
อย่าเพิ่ง
เลือดไม่ต้องเต็มแล้วไปเถอะ พี่ก็เลือดไม่เต็ม
นี่ไง
<laughs> ไปเล่น
พี่กาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปกป้องทามเอง
พี่กายต้องฆ่า ต้องฆ่าให้เหลือสองชีวิตหน่อย
ฮะ
ฆ่าฆ่าพี่กายเหลือสองชีวิต เหมือนทำหน่อย
อ่ะตีพี่ดิ อย่าใช้ดาบตีใช้มือตี
อ่ะพี่กายทำตีไม่ได้
ตีดิตีอีก ทำตีไม่ได้เพราะพี่ใส่ชุดเกราะตีอีก พี่ใส่ชุดเกราะไงมันเลยตียาก ตีอีก ตีอีก
ไม่เอามาเลย
ตีอีกครั้งอย่าใช้ดาบอย่าใช้อย่าใช้
ไม่อะ
เดี๋ยวมันเลือดลดเกยพอพอ
ไม่มันเหลืออีกอะ
ทาม
ฮะ
พี่ลดน้อยลงกับ
อ่ะ
กว่าทามแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่กาย
อืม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 ฆ่าแม่งพี่เปิดละ
พี่กายพี่กายเหลือนี้แล้วอะ พี่กายทำจนเหลือชีวิต ไปเก็บเนื้อดีกว่า
อ่ะเราไม่สู้อ่ะ
เอาก็ทำจะเหลือนิดหน่อยอะ
ก็ไม่ต้องห่วงอะไรมันก็ไม่เป็นไรนี่
เราจะตายแล้ว
เดี๋ยวก่อนทำไมมีตัวเดียวเนี่ย อ้าว มันโดนไฟเผาหมดละ มันหายหมดแล้วเนี่ย ทาม
นะ
อยู่ไหน
ก็เก็บเนื้ออยู่เนี่ย ไม่เข้าใจไง
เก็บเนื้อเลยแกมันไม่มี เนื้อนะ
โอ๊ยพี่กายวิ่งไปของนี่นี่ทำน้องทำน้องทำ
<laughs> ตามตายก่อนทำตายก่อนพี่แน่
ทำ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  อืมไม่ได้โดนแอมลองดัง
พี่วิ่งได้ขอบอก ตื้อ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 เนี่ยพี่เร็วกว่าไทม์
พี่กายทำตีทำ
พี่มีสูตรการวิ่งตื้อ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  ตื้อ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 
พี่กายอย่าเดี๋ยวของทำหาย
ตื้อ ทำเดินไปไกลเดี๋ยวของก็หายหรอกเดินมาใกล้ๆมา
พี่กายตีทำเอง
ไม่ตี ไม่ตีหรอกนะ พี่ไม่ชอบตีเด็กหรอก ขี้เกียจแกล้ง
นี่ไง เลือดทำเหลือนิดหน่อยเองอะ
ทำ ทำมานี่หน่อยดูตรงนั้นดิ
เลือดทำเหลือนิดหน่อย
ดูตรงนั้นดิ
พี่กาย นั่นไงของทำหายหมดเลย
ไม่หายพี่เฝ้าอยู่เนี่ย ตามพี่มาดิ
พี่กายยัง ว้ายไม่ไง ขาดแทนไหมครับเลย ห้ามเก็บนะ พี่กายยังยังพี่กายทิ้งเลยทิ้ง
เก็บดาบ อ่ะทิ้งละอ่ะทิ้ง ทิ้ง ถามดูนั่นดิ
พี่กายทิ้ง ทิ้ง
เฮ้ยซอมบี้
ไม่เก็บ
ซอมบี้ฆ่าดามอ่ะ ซอมบี้ฆ่าดามอ่ะ
ไม่ฆ่าพี่กาย
ฆ่าพี่เดินพี่โดนตีอะ พี่ตาย พี่หลุดด้วย
เขาก็หลุด
เธอเข้าไปทำไม ไม่ใช่แม่พี่
ไม่ใคร
ไม่รู้ออกเถอะ
ไหนพี่กายแมปไหนอะ
นี่ไง
โอ้โหของทามอ่ะ
เอ๊ะ เรื่องของทาง
เพราะพี่กายอ่ะ
เพราะเพราะทามนั่นแหละ <laughs> เพราะทามทำทำตัวเอง ทำ
ไม่ใช่
<laughs> พี่ก็ไม่มีของ
เฮ้ยแล้วเรา โลกแบบนี้อ่ะโอ้ดีอ่ะทำไมทำเป็นโลกแบบนี้ ฮะ
ทามพี่หายไปไหนหาไม่เจอ
หลุด
หลุดนะ หลุดก็เข้าใหม่สิยากอะไร อืม พี่อยู่ตรงไหน
ไม่ต้อง
อยู่อยู่ใกล้ๆแหละอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
พี่อยู่ไหน
พี่กาย
พี่อยู่ไหนเนี่ยฮะพี่อยู่ไหนเนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย พี่อยู่ไหนเนี่ย
มืดตึ๊บเลย
เวตึ๊บนี่อยู่ไหนฮะ <laughs> เวตึ๊บอยู่ไหน
ทำถมพี่กายไว้นะ ทำเอาไม้ถมนะ
<laughs>
พี่กาย
อีตาอยู่ตรงนี้นี่เอง คุ้นๆไหม
ไม่คุ้นหรอก
มันเหมือนจะเป็นที่ที่ซอมบี้อยู่
พี่กายเมื่อไหร่จะมาวะ ก็แบบอื่นไหม
นั้น
ถ่ายกล้องยัง
นั้นขอจบเพียงเท่านี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ พูดอีกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย